สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาพบกับน้องโรตีอีกแล้ว ช่วงนี้ก็จะทำคลิปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้แนะนำ 12 คุณหินที่แบบว่าโอเค ถือว่าติดอันดับต้นๆที่คนแบบชอบเยอะๆนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยม แล้วก็พลังงานปังๆนะคะ อันดับหนึ่งก็จะเป็นไหมทองเนาะ ไหมทองนี่ก็คนนิยมมากเลยค่ะ พูดถึงนะ แล้วก็มีมาเป็นแบบร้อยๆปีแล้วอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับหินไหมทองจะเน้นไปในเรื่องของ การเงิน การงาน การเจรจาค้าขายนะคะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากมียอดปังๆ ก็ต้องใช้ ไหมทองนะคะ อันดับต่อไปจะเป็นไหมเงิน เดี๋ยวน้องลืมแจ้งราคานิดหนึ่งเผื่อใครชอบ ช่วงนี้น้องจัดโปรนะคะ ไซส์ 10 มิลชิ้นนี้เลย อยู่ที่ 1,500 บาท น้องมีโปรส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางก็ฟรีค่ะ ต่อไปชิ้นต่อไปจะเป็น คุณไหมเงินเนี่ย ก็จะเน้นเป็นเรื่องของเงินอย่างเดียวเลย ให้เงินเข้ารัวๆปังๆเนาะ ยอดขายปังๆ ตัวนี้ก็จะไซส์ 10 มิลเช่นกันนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,500 บาทเช่นกัน นี่สวยมาก ไหมทองก็จะเป็นสีทอง ไหมเงินก็จะเป็นสีเงินนะคะ ต่อไปถ้าใครอยากให้คนรักคนเมตตา นี่จะเป็นโรโดไนท์นะคะ โรโดไนท์แบบไม่มีลายเนาะ ตัวนี้ไซส์ 10 มิล อันนี้ก็ยืนเฉยๆ เขาก็รักใช่ไหม ชิ้นนี้ไซส์ 10 มิล รู้สึกว่าน้องโรตีจัดโปรที่ 350 บาทนะคะ แล้วก็ส่งฟรีเช่นกันเลย นี่เลย เนื้อสวยค่ะ นี่ น้องโรตีก็ใส่เส้นนี้ที่ได้คุยกันไว้เนาะว่า เดี๋ยวถ้าถูกหวยนะ ถูกลอตเตอรี่นะ จะใส่ทุกวันเลย ก็ต้องรักษาสัจจะนิดหนึ่ง ใส่เขาทุกวันเช่นกัน แต่ไซส์นี้จะไซส์ 12 นะคะ ถ้าใครอยากได้ไซส์ 12 มิลก็ได้ ไซส์ 12 มิลจะอยู่ที่ 500 ค่ะ แต่ว่าถ้าไซส์ 10 มิลน้องจัดโปรที่ 350 บาทนะคะ เราเอาเรื่องความรักก่อนเลยเนาะ ตะกี้จะเป็นโรโดไนท์ แต่อันนี้จะเป็นโรโดโคไซต์ค่ะ อันนี้เกรดดีมาก อันนี้ถือว่าเกรดสวยเลย ขึ้นลายสวย สีจริงๆสวยนะ อันนี้จะเป็นแสงธรรมชาติเนี่ย สีเขาจะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะ สีแบบ เนี่ยค่ะ สีสวยมาก ตัวนี้ไซส์ 10 มิล รู้สึกว่าน้องจัดโปรลดพิเศษจริงๆ อันนี้ออก 10-11 มิลนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ยืนเฉยๆเขาก็รัก อยากให้รักเก่ากลับคืนมา หรืออยากให้รักปัจจุบันแบบราบรื่น หรือว่าเราอาจจะไม่เน้นไปที่แบบ ความรักหญิงชายก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแบบ เพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะ ให้มีความเข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเนี่ยอันนี้สวยเหมือนกัน ไซส์นี้รู้สึกว่าน้องจัดโปรที่ 1,290 บาทนะคะ สวยมาก อันนี้สวยสวยจริง สวยจริง ไซส์นี้สวย แต่ถ้าตัวนี้ชิ้นนี้หิน moonstone หรือหินพระจันทร์ ก็จะเน้นไปเรื่องของความรักเช่นกันค่ะ แต่ว่า จะเน้นในเรื่องของแบบว่าคนที่มีคู่รักอยู่แล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบ ทะเลาะบ่อยจัง ระหองระแหงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ชิ้นนี้ก็ได้ค่ะ moonstone ก็จะทำให้รักที่เรามีอยู่ราบรื่นขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มีความเข้าอกเข้าใจกัน เห็นใจกัน เพราะว่าหินพระจันทร์ก็จะเป็นในแนวของแบบ ให้ใจเย็นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราเอาความรักให้หมดก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นอันดับต้นๆเช่นกันค่ะ หินคุณไซส์นะคะ ชิ้นนี้ก็เหมือนกันไซส์ 10 มิล 1,500 บาทค่ะ หินคุณไซส์นะคะ ก็ให้คนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์เช่นกัน อันนี้จะเป็นแบบเกรดเนื้อพลอยหน่อยสวยนะ อันนี้สวยจัดว่าสวยสวยเลยเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นแสงไฟธรรมชาติทั่วๆไปแสงอากาศข้างนอกทั่วๆไป เราก็อยากโชว์ให้เห็นทั้งแสงแบบถ้าโดนไฟหรือไม่โดนไฟเนาะ อ้าวสำหรับใครที่ได้คุยบ่อยๆ คุยบ่อยๆนะคะ นี่เลย ต้อง Blue Red Agate ค่ะสำหรับใครที่จะต้องได้เจรจาค้าขายก็ดีค่ะ แล้วก็พี่ๆหลายคนที่แบบมีความรู้สึกว่าไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นอย่างเงี้ยค่ะ หรือใครที่ต้องได้พูดในที่สาธารณะเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ Blue Red Agate ก็ดีเยี่ยมค่ะ แล้วก็ยังนำพาความมั่งคั่งด้วยนะคะ เป็นหินเหมือนตระกูลอาเกตนี่แหละค่ะ แต่เพียงแค่ว่า อันนี้จะเกรด A แล้วก็ลายจะสวย แล้วก็เป็นสีครามค่ะ นี่ แล้วก็ทำให้คลายกังวลใจด้วยเนาะสำหรับใครที่แบบไม่มั่นใจในตัวเองแล้ววิตกกังวลบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ หินชิ้นนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสร้างความเชื่อมั่นดีเยี่ยม อันนี้ก็อันดับต้นๆเช่นกัน นี่ Lavender Amethyst ก็สำหรับพี่ๆหลายๆคนที่แบบมีความรู้สึกว่าแบบอยากให้รู้สึกผ่อนคลายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีจิตใจคิดบวกเยอะๆ ประมาณว่าแบบสบายๆอะค่ะ แบบ ถึงมีปัญหาแต่ก็ยังยิ้มได้อย่างเงี้ยค่ะ ในความรู้สึกของน้อง น้องไม่แน่ใจว่าจะใช้คำพูดยังไง ก็คือเหมือนแบบถึงเราจะมีปัญหาอะไรเข้ามา ไม่ว่าจะมากน้อยหรือเยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบมีความรู้สึกว่า ก็ยิ้มให้กับปัญหาแล้วมีความสุขกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านไปเงี้ยค่ะ ชิ้นนี้ก็โอเคใส่นอนได้นะ แบบใครที่แบบรู้สึกว่าตัวเองอะนอนไม่หลับพักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากๆสำหรับ Amethyst Lavender สวยๆ นี่ต้องดาวเด่นของน้อง ชิ้นนี้น้องก็ชอบนะ เป็นหินอันดับต้นๆที่แบบน้องเลือกเอาเก็บไว้ หรือว่าใส่ตลอด ของน้องนี่ใส่มา5ปีแล้วนะ 5-6 ปีแล้วค่ะสำหรับหินซูเปอร์เซเว่น เราไม่ได้บอกลาเวนเดอร์ใช่ไหมลาเวนเดอร์เนี่ยจัดโปรอยู่ที่500นะคะ500บาทพร้อมส่งฟรีบูเลสอาเกตก็จัดโปรที่500บาทส่งฟรีนะคะ แต่สำหรับซูเปอร์เซเว่นเนี้ยจะอยู่ที่ 1,290 บาท ขนาด 10 มิลเนี่ยเห็นแร่ไหมแร่ขึ้นชัดมี lepidolite แบบชัด amethyst อย่างเงี้ยค่ะ smoky quartz แล้วก็มีควอตซ์ที่เป็นตระกูลไหมเนี่ยค่ะ จะขึ้นเป็นเส้นๆ มีอยู่ทั้งหมด 7 ชนิดนะคะสำหรับ ซูเปอร์เซเว่นนี้หนูจะให้นิยามก็คือแบบคือรวมจบครบอยู่ที่ชิ้นนี้เลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น หน้าที่การงานปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัย เมตตามหานิยม คนรักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องของสุขภาพเพราะมี amethyst ชิ้นนี้ใส่นอนได้นะ น้องโรตีเคยผ่าฟันคุดที่เคยโพสต์บ่อยๆ แต่สมัยก่อนเนาะว่าแบบ ช่วยได้เยอะจริงๆค่ะ มันเหมือนแบบทำให้เราแบบมีจิตใจที่แบบเข้มแข็งและรีบกลับมาหายเร็วมาก เดี๋ยวโชว์ของตัวเองหน่อย นี่สำหรับของน้องน้องใส่มาเนี่ยค่ะ แร่เขาก็จะขึ้นชัดมาก น้องใส่มาจะ6 ปีแล้วนะเนี่ยค่ะ ทั้งใสแล้วก็แร่ชัดเหมือนกัน เส้นแรกนี้นะคะ หินซูเปอร์เซเว่นนี่เลย สวยมาก lepidolite ของน้องแบบขึ้นแบบชัดเลยค่ะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นโป่งขาม โป่งขามนี่ก็ได้รับความนิยมเช่นกัน โป่งขามอ่ะจะมีหลากหลายสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบสีเขียวทั้งหมดหรือเป็นแบบใสเนาะ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยน้องจะเรียกว่าโป่งขาม พันชั้น แต่ว่าเป็นแบบสีค่ะ บางทีก็เรียกว่าโป่งขามสีเนาะ อันนี้สีจะเยอะหน่อย แล้วก็น้องคิดว่าสวยดี สำหรับที่คำว่าเรียกเป็นชั้นๆ เพราะว่าการขึ้นปลวกของเขาอะค่ะ จะเป็นชั้นๆแบบนี้ อันนี้อาจจะไซส์ประมาณ 10-11 มิลแล้วนะคะ ตัวเนี้ยน้องจัดโปรที่ 1,500 บาทนะคะ ใครชอบก็สั่งน้องได้ รู้สึกจะมีมาแค่2ชิ้นมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ดีค่ะ อ้อ สำหรับความหมายใช่ไหม ยืนยงคงกระพัน มั่นคงยืนยงคงกระพัน สำหรับของตระกูลโป่งขามนะคะ ก็คือมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอน ปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยแน่นอน คือรวมหมดเลย เหมือนคล้ายๆไหม5สีเลยค่ะ อ้าวพูดถึงไหม5สีแล้วก็มาต่อที่ไหม5สีเกรดนี้สวยมาก ไหม5สีนะคะอันนี้จะไซส์ประมาณ 9.8 อะค่ะ 9.8 มิลเกือบ10 มิลเนาะอันนี้ก็สวยเนี่ยค่ะ สวยมาก ตัวนี้น้องจัดโปรอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะส่งฟรีเหมือนกันสำหรับไหม5สีก็คือราชาแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงเมตตามหานิยมเนี่ยค่ะการงานการเงินแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัยอันตรายภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำเนี่ยค่ะดึงดูดเงินทองยกระดับ ทางด้านฐานะทางการเงินเนาะ คือรวมหมดเลยอันนี้รวมจบครบที่เดียวเหมือนกันแล้วแต่ความชอบว่าใครจะชอบแบบเป็นสีเดี่ยวๆก็ได้หรือ สีรวมทั้ง5สีไปเลยก็ได้ค่ะ โอเคชิ้นที่12อันนี้ก็เป็นดาวเด่นเช่นกันที่มีคนให้ความนิยมมากเนาะ หินคายาไนท์นะคะหรือว่าหินปลดหนี้ค่ะเขาจะดังในเรื่องของ การเงินการงานเนาะแต่จริงๆแล้วคายาไนท์ยังช่วยในเรื่องของความจำด้วย พี่ๆคนไหนที่ชอบขี้หลงขี้ลืมอย่างเงี้ยชิ้นนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะหรือว่านักเรียนนักศึกษาผู้บริหารอย่างเงี้ยค่ะหรือใครที่แบบมีลูกน้องเยอะๆใส่หินชนิดนี้จะดีมากน้องชอบเรียกว่าราชา เจ้าแห่งสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ก็ รู้สึกว่าน้องจัดโปรที่ 1,400 บาทไซส์10 มิลนะคะ 1,400 บาทโอเค พี่ๆชอบชิ้นไหนก็ลองสอบถามน้องเข้ามานะ ทุกชิ้นน้องส่งให้ฟรีหมดเลยค่ะแล้วก็รับประกันค่ะหินแท้ เกรด บางเกรดเกรด A นะก็ตามราคาเลยค่ะถ้าสมมุติว่าชิ้นไหนที่แบบเกรด A เกรดสวยหน่อยก็จะราคาชั่งกรัมมาในราคาที่แพงหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้า รุ่น250ก็มีก็คือเป็นตามการหาง่ายหายากของหินแต่ละชนิดค่ะบางชนิดก็หินบางชนิดก็สวยนะ250สวยเลยค่ะแต่ว่า มีทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะหาไม่ได้ยากมากมายก็จะตามเรทราคานั้นเลย โอเคสนใจก็ลองสอบถามน้องมาก๊อปรูปเข้ามาได้เลยค่ะ ติดต่อได้ทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นในเฟซทั้ง2เฟซในเพจ <coughs> เอาละเริ่มไอละในกลุ่ม LINE กลุ่ม LINE ID ได้หมดเลยนะคะทักมานะสวัสดีค่ะ